ข่าวดีข่าวดีถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านปึกสำโรงและบ้านหินซ้อนเหนือจะมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องรั้งรออะไรอีกต่อไปด้วยโครงการนี้โครงการบ้านน่าอยู่สู่สุขภาพดีๆโดยรพ.สต.ปึกสำโรงแค่ปฏิบัติดังต่อไปนี้ช่วยกันดูแลบ้านเรือนให้สะอาดทิ้งขยะให้ลงถังลูกน้ำยุงลายต้องปราบให้เกลี้ยงและอย่าให้มีเหลือที่บ้านเราและทุกคนในครอบครัวปฏิบัติพฤติกรรมสุขภาพด้วยหลัก3อ2สได้แก่อที่1ออาหารเลือกกินอาหารกันหน่อยลดเค็มลดหวานเลี่ยงไขมันเพิ่มผักและผลไม้ถ้าจะให้ดีช่วยกันปลูกผักกินเองที่บ้านนะครับและผลิตภัณฑ์อาหารที่ต้องซื้อให้ดูที่มีอย.ด้วยนะครับอที่2อออกกำลังกายด้วยวิธีไหนก็ได้จะเดินไม้พลองฮูลาฮูปหรือแอโรบิกก็ได้ทั้งนั้นอย่างน้อยครั้งละ30นาทีอาทิตย์ละ3วันอที่3ออารมณ์หลีกเลี่ยงความเครียดทำอารมณ์ให้แจ่มใสหาเวลาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับชุมชนปลูกต้นไม้หรืออ่านหนังสือก็ยิ่งดีนะครับส่วน2สได้แก่สุราและสิ่งเสพติดล้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ้นเปลืองเงินทองข้อปฏิบัติง่ายๆแค่นี้ลงมือปฏิบัติแล้วสมัครเข้าร่วมโครงการกับเราทีมสุขภาพรพ.สต.ปึกสำโรงมีกิจกรรมประกวดบ้านน่าอยู่สู่สุขภาพดีชิงรางวัลรวมกว่า 20,000 บาทและบัตรความรู้ที่ได้รับแจกจากทีมงานขอให้ท่านอ่านและนำความรู้ไปปฏิบัติแล้วอย่าลืมส่งชิ้นส่วนหางบัตรชิงโชครางวัลกว่า40รางวัลได้ที่รพ.สต.ปึกสำโรงสอบถามรายละเอียดโทร036 722 034 036 722 034อย่าลืมนะครับช่วยกันทำบ้านให้สะอาดปราศจากลูกน้ำยุงลายและปฏิบัติ3อ2สชุมชนของเราจะน่าอยู่ชุมชนของเราจะสุขภาพดีพร้อมกับร่วมลุ้นรางวัลมากมายจากการประกวดบ้านและจับรางวัลชิงโชคจากหางบัตรในวันอาทิตย์ที่18สิงหาคม2556นี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณรพ.สต.ปึกสำโรงกิจกรรมโครงการนี้สนับสนุนงบประมาณโดยเทศบาลตำบลแสลงพันธ์